สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็นอนาคตความรักสำหรับธาตุดินนะคะธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภกันมังกร วันที่อยู่ใต้คลิปนี่คือ Future Love Reading นะคะ เราก็มีไว้ให้หลาย ๆ หัวข้อแล้ว แต่หัวข้อ Future Love เนี่ยเป็นหัวข้อใหม่ เพิ่งจะจัดทำเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็ครั้งนี้นะคะเป็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับ Future Love บางครั้งเราก็ต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy Future Love โดยรวมกันว่า อนาคตความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง วันที่แนบไว้ให้ใต้คลิป ยึดตามแบบตะวันตก แต่สามารถรับชมควบคู่ได้ค่ะ ยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะ ไทยหรือตะวันตก ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเพื่อผู้อ่านย้ำทุกครั้งว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ เอาละค่ะ Facebook Instagram นะคะ ลิงก์เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไปให้ใต้คลิปด้านล่างค่ะ เรามาดู Future Love กันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ Future Love ธาตุดินครบพอดีเลย โอ้ สวยนะคะ วันนี้ผู้อ่านใช้ Major นะ Magician ว้าว ผู้อ่านอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าธาตุดิน อะไรที่เหนื่อย อะไรที่หนัก อะไรที่คุณรอคอยอยากที่ให้สำเร็จ นะคะ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีเป็น time frame ที่เหมาะสมที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ นับจากจบคลิปนี้นะคะ หนึ่งเดือนขึ้นไปหรือ สอง หรือ สาม เดือนนะคะ ไม่อยากให้กะเกณฑ์เรื่อง time frame แต่บอกเลยว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดหวังจะให้มีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วๆนี้ การเริ่มต้นใหม่รักครั้งใหม่ การย้ายถิ่นฐาน การพบรักกับชาวต่างถิ่นต่างแดนค่อนข้างที่จะมีสูง การกลับมาของใครบางคนด้วยที่คุณรอคอยใครบางคนที่เขารักคุณและคุณรักเขาที่ดีต่อคุณมากๆ บางสิ่งบางอย่างที่คุณอธิษฐานภาวนานะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงในไม่ช้าไม่นานนี้แล้วนะคะ The Wheel of Fortune การเปลี่ยนผ่านชีวิตนะคะ ก้าวสู่ The Fool คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ความรักที่ดี ความรักที่สดชื่น ความรักที่ทำให้คุณสบายใจ รักแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่เร่งร้อน ไม่ toxic The Sun นะคะ Energy นี้สวยมากๆ มันคือการเริ่มต้นใหม่ การถือกำเนิดใหม่ ในทุกๆสถานะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ เป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น Temperance การ renovate เพื่อสร้างสิ่งใหม่ให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม อาจจะมีการกลับมาทำความเข้าใจในเรื่องราวของความรัก Reunion ในเรื่องราวของความรักสำหรับบางท่าน การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านโดยรวมสำหรับ Future Love ผู้อ่านก็จะอ่านให้โดยรวมในทุกๆสถานะนะคะ ถ้าเจาะจงจะมีไว้ให้ สิบสอง ราศีนะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดี เร็วๆนี้การเดินทางจะนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลง เร็วๆนี้ใครใครบางคนจะเดินทางมาพบเจอคุณ และทำให้ความรักชัดเจนมากยิ่งขึ้น เร็วๆนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่บางคู่บางท่านอาจมีสัญญาที่ดีในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวการมีบุตรด้วยเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าได้ Major Arcana ที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขยายความกันนะ ขอทราบ Future Love ธาตุดินค่ะ The Wheel of Fortune อยากจะบอกคุณว่า โอ้ยในที่ ว้าว Soulmate อ่าและรักกลับคืนสำหรับบางท่าน The Fool อยากจะบอกอะไร Empress The Sun เนี่ยจะบอกอะไร โอเคค่ะ The World ว้าว มีทั้ง The Wheel of Fortune และ The World การอ่านธาตุดินหนนี้บอกแล้วว่าทำผู้อ่านตื่นเต้นนะ อนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่ดีๆ ขอให้คุณยอมรับไว้ อย่าปฏิเสธอะไรที่ดีๆ ที่ควรจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณเลยนะคะ The Wheel จะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ บางท่านนะคะ Energy Magician มันคือการอธิษฐานภาวนา คือการ Manifest การวอนขอนานแล้ว คือในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณอยากที่จะให้รักที่ดีหวนคืนกลับมา ใครบางคนอาจไม่เข้าใจกัน คิดถึงเหลือเกิน อยากให้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ โอกาสนั้นก็กำลังจะมาถึง ไม่เขาก็คุณจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกัน หรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่โคจรมาพบกันแล้วก็พบรักใหม่ครั้ง บางท่านได้พบรักครั้งใหม่กับ Twin Flame Soulmate ที่แท้จริงของคุณนะคะ คู่ที่คุณอธิษฐานภาวนาขอให้ได้เจอคุณก็จะได้เจอกัน จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ทำให้คุณมีความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตกำลังก้าวเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ นับจากนี้ Empress ขึ้นพร้อม The Fool การเริ่มต้นใหม่ การก้าวไปข้างหน้า การประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก ในเวลานี้แม้ว่าคุณจะยังมองไม่เห็น แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เรื่องเหลือเชื่อเกิดมาได้นับครั้งไม่ถ้วนผู้อ่านก็จะบอกอยู่เสมอ แล้วก็จะย้ำอยู่อย่างนี้แหละ เพราะชีวิตของผู้อ่านพบเจอปาฏิหาริย์จากการคิดทำพูดแต่สิ่งที่ต้องการบนพื้นฐานของความเป็นจริง หนักแน่นมุ่งมั่นแน่วแน่เข้าไว้ คุณจะสำเร็จอย่างเหลือเชื่ออย่างคนอื่นที่ประสบความสำเร็จนั่นแหละนะ The Sun นะคะและ Queen of Wands จะมีการติดต่อสื่อสาร คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องราวของความรักนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ ปรับปรุงความสัมพันธ์ใหม่ในบางท่าน บางท่านได้พบรักครั้งใหม่เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดน อายุอาจจะห่างกันมากไม่เขาก็คุณนะคะ แต่ทุกอย่างที่คุณคาดหวัง เช่น คุณอยากเจอคนที่อายุมากกว่า สุขุมลุ่มลึกคุณก็จะได้เจอนะ บางท่านมีความรู้สึกว่าอ่ะอยากได้เจอคนอายุน้อยกว่าหน่อยไหมอ่าเหมือนกับว่าจะได้ energy ของความใหม่ fresh ทำให้คุณมีความสุข คุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง energy ออกมาบอกว่า สิ่งที่คุณต้องการ คุณภาวนาวันขอ คุณตัดสินใจลงมือทำ คุณมีความเชื่อและถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งต่างๆเหล่านั้น การ Rebirth คู่กับ Temperance อยากจะบอกว่าการ์ดผลนี้ธาตุดินเคลียร์และ smooth สวยงามที่สุด คือการเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณมีการเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณ และคู่ของคุณก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณ ถ้าคุณขอพบรักใหม่คุณก็จะได้พบ ถ้าคุณขอให้ใครคนนั้นกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองมากดียิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คือดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คนคนนั้นก็อาจจะเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการได้ ขึ้นอยู่กับว่าผลนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการสิ่งไหน ตัดสินใจเลือกลงมือทำนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเข้ามาหาคุณเหมือนเป็นแรงโน้มถ่วง จะดึงดูดเข้ามาหาคุณในลักษณะที่คุณต้องการในรูปแบบที่คุณต้องการนะคะ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่บอกเลยว่ารักครั้งใหม่ของคุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ Energy ของคุณคนนี้บอกเลยว่ามี commitment มาก มุ่งมั่นในตัวคุณมากๆ โฟกัสในตัวคุณมากๆ เป้าหมายของเขาก็คือตัวคุณ The World จะมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนผ่านนะ พร้อมกับ The Wheel of Fortune นะคะ ขึ้นคู่กับ Strength และข่าวดีอีกครั้งหนึ่งออกมายืนยันนะคะ กับ Eight of Wands บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะเร็วๆนี้นะ เช่นคบกันมานานอาจจะเปลี่ยนเป็นการมั่นหมายแต่งงานได้เพราะ Energy Celebrate ขึ้น รักหวนคืน รักครั้งใหม่ที่ดีกำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วย Energy คนนี้ออกมาบอกว่าขึ้นอยู่กับคุณเลือกนะคะธาตุดิน ขึ้นอยู่กับคุณเลือก คุณเลือกสิ่งไหน คุณจักรวาล say yes เลยนะคะ ดังนั้นขอให้ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข คุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นความสุขของกันและกันในชีวิต นะเราต่อสู้ได้เราดิ้นรนได้แต่มันอยู่บนพื้นฐานความสุขในการที่จะร่วมแบ่งปันชีวิตร่วมกันและกันนั่นถึงจะเป็นความรักที่ดีดังนั้นเอที่ครั้งนี้อนาคตของคุณไม่ว่าคุณจะคาดหวังสิ่งใดๆไว้คุณจะได้รับสิ่งนั้นสำคัญว่าคุณต้องการอะไรกันแน่นะคะแต่ที่เขาบอกว่าคุณรู้ใจตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณต้องการอะไรในเวลานี้นะนี่เป็นแค่เพียงคำตอบที่จะมาบอกคุณและยืนยันว่าถ้าใครรอรักครั้งใหม่ที่ดีกำลังก้าวเข้ามาเร็วๆนี้บางท่านได้เจอแล้วรอการเจอเจอรอการเดินทางมาพบเจอกันใครต้องการให้รักชัดเจนจะมีความชัดเจนเร็วๆนี้เกิดขึ้นบางท่านอาจมีการมั่นหมายแต่งงานมีบุตรเร็วๆนี้และหรือบางท่านนะคะรักหวนคืนรักที่เข้าใจรักที่รักกันมากเหลือเกินไม่ใช่รักที่ทำร้ายน้ำใจนะแบบนั้นไม่ต้องพิมพ์มา ผู้อ่านให้แอดมินลบเลย ไม่เอานะที่รัก เราไม่ชอบเขา แอนตี้หรือเขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีก็แค่นึกถึงรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะไม่ต้องพิมพ์เพราะผู้อ่านไม่ได้ยัดเยียดคนคนนั้นให้คุณผู้อ่านบอกอยู่เสมอว่ารักที่หวนคืนจะต้องเป็นรักแท้ที่ดีเท่านั้น ขอความกรุณาคอมเมนต์อย่างให้เกียรตินะคะเอาล่ะเราให้เกียรติซึ่งกันและกันผู้อ่านรักและให้เกียรติทุกท่านและก็หวังว่าจะได้รับสิ่งนั้นกลับมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคุกกี้เสี่ยงทาย <laughs> ได้แล้วพอดีเลยดูสิธาตุดินเป็นอะไรเนี่ยแองเจิลดึงเรียกได้ว่าผลัก ข้อความมาให้ตลอด romance วู้ <laughs> กรี๊ดได้นะคะกรี๊ดได้ Accept yourself เนี่ยค่ะเอที่บอกว่าคุณจะได้รับความรักความโรแมนติกเร็วๆนี้บอกเลยว่าในทุกสถานะยังไงคุณจะต้องมีอารมณ์โรแมนติกเกิดขึ้นแน่ๆเร็วๆนี้เรียกว่า high level ด้วยนะเอที่บอกว่า high level สูงสุดสำคัญว่าคุณจะต้อง seeking a connection มองหา connection ต่างๆที่คุณต้องการด้วยเช่นฟังเพลงที่มันทำให้คุณรู้สึกเบิกบานใจบ้างก็ได้ไปดูเรื่องราวความรักของคนที่สำเร็จบ้างก็ได้ก็แค่บอกตัวเองว่าเดี๋ยวถึงตาฉันบ้างจัดเลยอะไรประมาณนี้คุยกับตัวเองในลักษณะที่คุณสำเร็จและมีแล้วรู้ไหมคะสมองมันจำแล้วก็จะมองหาแต่ความสำเร็จเท่านั้นเอจี้ออกมาบอกว่าไปได้เลยนะคะเริ่มต้นวันใหม่ของคุณได้เลยนับจากนี้ถึงเวลาของคุณแล้วเอจี้ออกมาบอกว่าอะไรคะ time for soulmate connection คุณอาจจะรู้สึกถึงแล้วถึงเขาเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้หรือจะมีการเดินทางมาพบเจอกันระหว่างคุณกับ soulmate การกลับหวนคืนระหว่างคุณกับ soulmate twin flame ที่แท้จริงของคุณด้วยแล้วก็ความชัดเจนระหว่างคุณกับ soulmate ย้ำทุกครั้งว่าระหว่างคุณกับ soulmate เพราะถ้าใครไม่ชัดคนนั้นไม่ใช่จ้ะ เอาล่ะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรในครั้งนี้ ไหนขอดูหน่อยนะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรคะ Romance Angel อยากจะบอกคุณว่า ว้าว forgiving and learning ค่ะ เรียนรู้จากสิ่งต่างๆ ก้าวต่อไปข้างหน้าได้เลย เพราะวินาทีนี้เป็นวินาทีความสำเร็จที่คุณควรจะได้รับ Heart to Heart Conversation การเริ่มต้นเกิดขึ้นตรงนี้แล้วนะคะ การเริ่มต้นครั้งใหม่ การเรียนรู้ดูใจ การทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ กำลังเริ่มต้น คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวความรักนับจากนี้ เอาละ Healing Angel อยากจะบอกอะไร Sexually คุณจะได้เจอใครบางคนที่เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจกันมากๆนะคะ เรียกได้ว่ามีเคมี sexually ในที่นี้คือมีเคมี มีเคมี chemistry มีเคมีที่ตรงกันนะคะ เอาละ financial flow ปิดท้ายในที่นี้คนที่คุณกำลังจะได้เจอบอกเลยว่ามีหลักมีฐานมีฐานะมั่นคงดี แล้วในเรื่องของการงานการเงินของคุณก็ดีด้วย นับจากนี้เรียกได้ว่า lucky in love lucky in game ทีเดียวนะคะธาตุดินนะ เอาล่ะ หวังว่าคงจะเป็น guideline อะไรให้ได้บ้างนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับ Future Love สวัสดีค่ะ